สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง มาค่ะ ตำแตงใส่ตีนนะคะ
ก็แขนเสียกัน
ตีนไก่เด้อพี่น้อง มีกระถินแล้วก็อิหยังก็ล่ะ ผัก
ผักบุ้ง
โอ้ย จะแม่นเว้ายากเนาะ มันคือเว้ายากแท้ อันนี้ผัดผักจ้ะ กากหมู
เอาห้องทองกัน ท้องไส้บ่ค่อยดี
ผักบุ้ง น้ำครับ
ไปเก็บไปถึงวะ
อยากไปเอาเขาอยู่ แต่หกครับ ตำใส่แตงใส่บักกอก พี่น้องค่ะ ถึงยังไง มันยอดกระถิน เดี๋ยวสิพาทอดใส่ไข่ พี่น้อง ยอดกระถิน ทอดแทนชะอม แซ่บคือกัน มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บนัว กินกัน ไผมักสะใจสะใจกับพริกหลายๆ ยายหนิงเอาพอประมาณ ยังแสบปากอยู่เด่น แต่ก็แซ่บพี่น้อง พริกจากกะแซ่บ แต่บ่มักกะผ่านพี่น้องค่ะ ครึ่งโล 10 กว่าตีน เอาไปโลก็กินบ่เบิดนอกจากว่าสองคาบ ต้ม เปื่อยๆ อ่อนยอดผักบุ้งพี่น้องค่ะ
ผัดโต๊ะแกงส้ม
ได้ประกอบเครื่องมันหน่วยบางอย่าง แกงส้มบ่ ใส่ผักบุ้งแหน่ ดอกแคแหน่ ใส่กุ้งก็ได้ ก็จะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ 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 เอิ้นดู อยากให้แซ่บนำกัน เขามีเนาะ เขา พี่น้องลองเบิ่งเด้อเนี่ย ยอดกฐินอ่อนๆ จังซี้ ล้างเด็ดดีๆ ทอดใส่ไข่ แซ่บ แดด โอ้โหพอ ปลากับบ่หลายหรอก
เอาคนชอบชอบพาเจ้ะ
ไม่ปัน ผักปอกหมอน ผักคุณหนู เปื่อยดีครับ กระดูก ลางคนมันก็เลียหลุดเลยเดียว ได้หยังก็ได้แน่บ่ได้แน่พี่น้องค่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้องครับ ขอบคุณออเดอร์สบู่ ส่งเรียบร้อยแล้ว ใครอยากได้ก็โทรมานะคะ เบอร์โทรใต้คลิป คือเพิ่นก็แซ่บอยู่หรอกว่าตำส้ม แล้วก็ตำเองสะใจพี่น้อง มักรสใดก็ใส่ไป
จะไม่กินข้าวกัน กินเล่น
ว่า หนึ่งข้าวเหนียวไปแต่จ้ำแจ่วแมงดา
หอมครับ
กินบ่เบิด ใส่ตัว หาตัวเนาะ หอมคักแซ่บ วันนี้ ถ้าน้ำย้ำเวลาหิวอยาก มันบ่มีเนาะพี่น้อง เอาหัวเจือมัน 30 บาทน้อยๆ มันก็จะบ่แซ่บจั่งซี้ดอก แต่ถ้าหิวก็ต้องกิน แซ่บได้อยู่
มันมีอันเป็นใบพร้อมด้วย
หืม
ใบหยังก็ ใบแมงดาไหม
ก็เคยเห็นอยู่จ้ะ เคยเห็น
มันร้านขายพันธุ์จ้ะ อยู่จันทน์
ฮะ
อยู่จันทน์ มื้อนั้นไป
คือไปซื้อมาเลยนะ
จักแล้ว
เอามามา เข้าไปเอา
ต้นแมงดาครับ ลองเราได้ซื้อไปปลูกไว้บ้านต้นหนึ่ง
กลิ่นหอมคือกันบ่
กลิ่นแห้งคออยู่
แล้วมันสั่น เขาต้องมาตำใส่น้ำพริกเลยมันบ่ เดี๋ยว
ต้นแมงดาต้น
ยังเหลือบ่ ว่างกับพาไปเอานะ กากหมูเฮ็ดเองพี่น้อง ในตู้ก็สิผัดพริกแกง น้ำมันผัดพริกแกง กากหมูลงไปปรุงเครื่อง ผัดสิปรุงเอากับใบมะกรูดซอย ทิ่มใส่ ไปกินกับไข่ต้ม กับผัก เขาบ่เจ้า เรียบร้อย
อ๋อ ดีมาก
ขอบคุณเด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณกำลังใจ สู่หม่องสู่บ่อนนั่นล่ะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังแรงใจยายหนิงกกเมืองเสีย สู้ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ กินแล้วก็ออกไปขายของคือเก่าพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ พี่น้องไกล พี่น้องไกล กำลังใจของยายหนิงนะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ